คำว่า Quiet Quitting นะครับมันจะถูกกระตุ้นด้วยเรื่อง ห้า เรื่องนะครับซึ่งเขาได้ทำเป็นพีระมิดอินโฟกราฟิกไว้ ห้า ระดับ แต่ที่ผมขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนะครับทำให้คนทำงานเนี่ยรู้สึกว่าเกิดความไม่ดีต่อองค์กร ส่งผลทำให้เขารู้สึกไม่อยากมีส่วนร่วมกับองค์กร และนำไปสู่การลาออกแบบเงียบๆ ซึ่ง ห้า ระดับนี้ครับถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องลองมาพิจารณากันดูทีละข้อนะครับ ผมขอไล่ไปทีละระดับเลยละกัน ขอเริ่มที่จุดแรกครับในระดับที่หนึ่งยอดภูเขาน้ำแข็งของเรื่องนี้ครับเขาบอกว่าการจะเกิดภาวะ Quiet Quitting ได้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าองค์กรอาจจะสื่อสารได้ไม่มีประสิทธิภาพมากพอนะครับการสื่อสารเป็นประตูบานแรกที่สำคัญมากๆในการทำงานนะครับและถ้าหากว่าเสียงของพนักงานไม่สามารถส่งไปถึงระดับผู้บริหารได้ไม่สามารถที่จะทำงานได้อย่างลื่นไหลเพราะสื่อสารกันไม่เพียงพอหรือไม่มีประสิทธิภาพมากพอเนี่ยนี่เป็นจุดสำคัญเป็นจุดเริ่มต้นแรกนะครับที่ทำให้คนทำงานอาจจะรู้สึกท้อในการทำงานเพราะไม่ว่าจะออกความคิดเห็นจะทำอะไรก็ตามกลับไม่ได้รับการตอบสนองในเชิงการสื่อสารกลับมาเลยนี่ก็ถือว่าเป็นยอดภูเขาน้ำแข็งที่ทุกองค์กรควรจะต้องระวังให้ดีนะครับทีนี้พอลงมาสักนิดหนึ่งนะครับ เรียกว่าหลังจากพ้นช่วงภูเขาน้ำแข็งไปคลื่นใต้น้ำที่เกิดขึ้นจะมีอะไรบ้างระดับที่สองนี่ครับคือการเกิดความรู้สึกที่ไม่เป็นเจ้าของไม่มี sense of belonging นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากถ้าหากว่าองค์กรอยากจะให้พนักงานทำงานอย่างลื่นไหลนะครับมีความรู้สึกรักในงานรู้สึกหวงแหนในงานรู้สึกภูมิใจในหน้าที่ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถทำให้พนักงานเนี่ยรู้สึกถึงความเป็นเจ้าของในงานนั้นได้ทุกคนน่าจะพอจินตนาการออกนะครับว่างานที่ทำเนี่ยมันก็จะได้แค่งานแต่มันไม่มีความใส่ใจ ไม่มีเรื่องของสิ่งที่เป็น passion ที่ใส่ลงไปในงานแล้วอาจจะทำให้งานนั้นก็กลายเป็นงานในระดับ average หรือว่างานที่มีประสิทธิภาพกลางๆแบบที่ทุกองค์กรก็คงไม่ได้อยากได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า reflect กลับมาครับทำให้เขาเกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของไม่ได้นี่ถือว่าเป็นคลื่นใต้น้ำที่จะเกิดขึ้นในองค์กรเลยทีนี้ผมพามาดูในระดับที่ล่างลงไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมให้ชื่อว่าเป็นระดับน้ำลึกแล้วนะครับ มันจะเกิดความรู้สึกไม่มีคุณค่านะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับมันจะเกิดจากพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเป็นภาพรวมขององค์กรไม่ว่าจะเป็นการที่หัวหน้าอาจจะไม่มีความเห็นอกเห็นใจในพนักงานและหวังแต่ผลลัพธ์อย่างเดียวไม่ได้ดูถึงเรื่องของการเรียนรู้การเติบโตหรือว่าการให้โอกาสกับพนักงานก็จะทำให้คนคนนั้นนะครับรู้สึกว่าไม่มีคุณค่าในองค์กรซึ่งในระดับน้ำลึกนี้ผมคิดว่าต้องดอกจันไปแล้วว่าคนทำงานหลายๆคนอาจจะรู้สึกแย่และเกิดภาวะ Quiet Quitting เนี่ยตั้งแต่ระดับนี้นะครับส่งผลให้เขาอาจจะลาออกได้ในอนาคต ต่อมาครับหลังจากผ่านระดับน้ำลึกไประดับที่สี่ครับ ฐานภูเขาน้ำแข็งซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นฐานรากสำคัญถ้าองค์กรไหนมีปัญหาตรงนี้จริงๆนะผมคิดว่าข้ออื่นแก้ไม่ได้แน่นอนนะครับตรงนี้ครับคือองค์กรเนี่ยไม่สามารถทำให้เขารู้สึกมั่นคงได้ขาดความมั่นคงนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของรายได้นะครับ หน้าที่การงานหรือแม้แต่เรื่องของอารมณ์เองก็ตามนะครับถ้าหากว่าความมั่นคงสามเรื่องนี้ที่ผมกล่าวมาเนี่ยไม่สามารถส่งมอบให้กับพนักงานได้แน่นอนครับเราจะไม่สามารถแข่งขันกับคู่แข่งทางการตลาดบริษัทอื่นๆได้เลยและพนักงานของเราก็จะเทกันออกไปในอนาคตเพราะว่าทำอยู่ตรงเนี้ยก็ไม่มีความมั่นคง ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นเอาเป็นว่ามองไม่เห็นภาพแล้วกันครับว่าถ้าอยู่ที่นี่ไปอีกหนึ่งปีสองปีเนี่ยเราจะเติบโตไปเป็นอะไรนี่ก็จะเป็นจุดสำคัญมากในฐานระดับที่สี่นะครับส่วนสุดท้ายครับคือจุดศูนย์ถ่วงทั้งหมดของเรื่องที่ผมพูดมานะครับเป็นระดับที่ห้า ผมเรียกว่าเป็นจุดศูนย์ถ่วงของภูเขาน้ำแข็งนี้ละกันถ้าเกิดว่าไปทำลายมันนะครับก็จะล้มคลืนกันทั้งระบบเลยนั่นก็คือคนในองค์กรไม่มีความเชื่อใจซึ่งกันและกัน ถ้าหากว่าเราเริ่มต้นจากความไม่เชื่อใจในการทำงานนะครับหัวหน้าไม่เชื่อใจลูกน้องนะครับลูกน้องไม่เชื่อใจหัวหน้าลูกน้องกันเองไม่เชื่อใจซึ่งกันและกันสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถที่จะ drive องค์กรไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแน่นอนแต่นะครับมันต้องมีแหล่งที่มาเนาะมันต้องมีข้อมูลสำคัญว่าแล้วทำไมเขาถึงไม่เชื่อใจซึ่งกันและกันซึ่งหนึ่งในสมการสำคัญที่อาจจะทำให้เขาไม่เชื่อใจกันเนี่ยก็คือ culture หรือว่าวัฒนธรรมองค์กรที่ไม่ส่งเสริมให้กับคนไม่สามารถทำให้คนเนี่ยเกิดความเชื่อใจและก็เชื่อมั่นว่าเราต่างมาทำหน้าที่ซึ่งกันและกันและทุกคนมีความโดดเด่นไม่เหมือนกันนี่เป็นสัญญาณอันตรายที่สุดที่ผมคิดว่าเราต้องระวังให้ดีและถ้าหากว่าใครเป็นผู้นำองค์กรนะครับถ้าเกิดความไม่เชื่อใจแล้วผมว่าต้องรีบแก้ทันที